ພີ່ນ້ອງ FC ໝົດສູ່ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິໄປ
ຫາເຍືອງ
ຫາເຍືອງຂຽດ ເຍືອງກົບມາກິນ.
ມາກິນ
ມາກິນ
ມາເຮັດກິນ
ເຮັດກິນເນາະພີ່ນະ.
ໃສລະ
ໃສລະ ທັງຫຼາຍ
ໃສລະທັງຫຼາຍ ເຍືອງຂຽດໃຫຍ່ຄືຂຽດນ້ອຍອະ?
ຂຽດນ້ອຍຂຽດໃຫຍ່ເອົາໝົດ.
ມັນຊຽງຂວາງໜາວເວີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນຂຽດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຫາກະລົງມາໄດ້ນະ.
ໃຊ່
ພີ່ນ້ອງນີ້ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍນີ້
ຂຽດ ໃຊ່ ຂຽດໝູພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ເດ້ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມືສູ່ຄູ່ ມືສູ່ຄົນ ໃຫ້ໄປສູ່ຄູ່ເດີ.
ນີ້ ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ນີ້
ນີ້ແຫຼະ
ສູ້ພີ່ນ້ອງເດີ
ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນວ່າໂຕມັນເປັນແບບນີ້.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ໂອ້
ເກືອບ
ມັນແຫ້ງເນາະ
ເກືອບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂຽດແຫ້ງກວ່າໝູ່ເນາະ.
ສູ້ເດີວ່າ ວ່າ
ນີ້ ຂຽດໝູເນາະພີ່ນ້ອງ.
ທີມງານກໍມີຢູ່ຫ້າຄົນເນາະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້.
ບໍ່ພົມບໍ່ສຸກເນາະ
ບໍ່ພົມບໍ່ສຸກບໍ່ວິນເນາະ. ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຽດໝູເນາະ. ຕັ້ງຊິຄຸບພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ ເນາະ ຂຽດໝູເນາະ ຂຽດໝູເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາກໍໄດ້ຕົວໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ພວງ ບໍ່ພວງຫາກໍໝານພີ່ນ້ອງ. ເປັນໄດ້ບໍ່ປານບໍ່ພວງ? <laughs> ຈະເປັນງຸ້ມປາ. ຮະ ໄດ້ເສີຍບໍ່?
ນີ້ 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 ມາລຸກ ນີ້ ນີ້
ເບິ່ງ ເບິ່ງຊິງຸ້ມ
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ປາເບຍ ບໍ່ສຸກຊິໂຊສະເຕັບໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຊິງຸ້ມບໍ່ປາເນາະ.
ໄປອ່ະ
ຈຸດສະເຕັບທັນລະມາ.
ນີ້ ເຕັບກູ ນີ້ ບ້າ
ໜ້າທີ່ງຶ້ມສອງມື້ເຫລອ?
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ງຶ້ມສອງມື້ເຫລອ?
ໄດ້ ແจ๋ວ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ໄດ້
ໃຊ່ <laughs> ໄດ້ແຕ່ຫຍ້າ.
ນີ້
ເອົ້າ ເຫັນເດ ໂຄເນາະ ບໍ່ສຸກນະ. ເຮັດຫຍັງມາປະ? ໂອ້ ບໍ່ສຸກເພິ່ນຊິໂຊສະເຕັບເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາປາຄໍນ້ອຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຢູ່ ອ້າວ <laughs>
ยังกับบ่ได้ว่ามึง ไหนเราจะปะ พี่อีแม่มันนี่
<laughs> มันเน้นปีกพี่เนาะ ใส่ปีกตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่อยู่
เกือบจับปิ้งเลย
<laughs>
ใช่ไหมคนน่ะ บ่สุกบ่งมถึกปิ้งเนาะ
บ่รู้เกือบงมปีกเนาะพี่เนาะเพิ่นว่าปลาคอเนาะ <laughs> ตัวใหญ่อยู่สุก
โย
ปีกขาว <laughs> งมปีก <laughs> งมปีกเลย
ไปทุกคนแล้ว
เอามาแม่สิเจ้านะ หนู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 พี่น้อง
อุ้ยหนู
หนูเพีย
พี่น้องปุ๊บไป
หนูเพียหนูเพีย
หนู เห็นบ่พี่น้องจับไปเลยจับไปเลย
โอ้หนู
จับไป
หนูหนูพี่น้องจุดจุดจุด
ไปไป
จุดจุดจุด
มาเอาปั่นเป็นตะกร้องให้
อ่ะ
ลองลงหูเด้อ
ลองลงหูเลยจุดจุดอ่ะ
แล้วพี่น้องพี่น้องเห็นหนูตอนนี้นะ มาไว้ไทยพี่น้องเบิ่งนี่ยังเด้อ เนี่ย เจ้าไปนะ
หนูใหญ่
เห็นบ่พี่น้อง หนูหนูหนูอ้าย หนูน้ำหนูน้ำ
มาลัดมาลัดมาลัด
อ่ะเพราะว่าเป็นตะกร้องพวกผมจะจับเอง
คือเป็นเห็นหนูเนาะ
เอาพูดพูดจับเอาเลย
ยี่โพงอันนี้เนาะพี่เนาะ
บอกไปนะบอกไป
<laughs> ตอนนี้ละทั้งหนูละทั้งเขียดพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้
หนูน้ำหนูน้ำแม่นบ่
หนูเหีย เฮ้ย บ่สู้เพิ่นเห็นแล้ว <laughs> ตีกับหนูเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องหนูน้ำหนูน้ำพี่น้องบอกไป
หนูนำพี่น้อง บ่สุกบ่สุกหมาเนาะ ไงเพิ่นได้อ่ะ
โอ้บ่สุกมานี่นะ
บ่สุกเห็นหนูเนาะ
ตัวข่อยนะพี่น้อง
ตัวผู้น่ะ
ตัวเหียตัวผู้อ่ะ
เนาะ หำบ่ทันใหญ่
แต่หำใหญ่ใหญ่กว่านี้เนาะ <laughs> มาลาดซอยเพิ่นเนาะ
ข่อยได้นั่นน่ะ
เพิ่นมาหนูแล้วบ่สุกน่ะ
ว่าบ่สุกมาเลย
บ่สุกมาหนู
มาหาเขียดบ่ได้หนูแล้ว
มันอยู่ในโพรงใหม่นี่เนาะ
อย่าไปเอง
แม่กับลูกมัน
แล้วมี ยังเอาเหยื่อมากินนะพี่น้อง
บ่สุกมาอีหลีพี่น้อง
บ่ปานเนี่ยมึงว่ะใหญ่เลยนี่
เพิ่นมาหาเขียดเพิ่นได้หนูเนาะ
เขียดสิออกบ่ล่ะ
หาละเขียดกันต่อพี่น้อง น่ะ บ่สุกเพิ่นได้โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ มาแล้วลีบ่สุกนี่มันยังเขียดเพิ่นได้หนูเนาะ
ในกล่องคือบุญใหญ่เนาะ
ยกหนูอะไรกินได้
หนูมีชีวิต
<laughs> หนูมีชีวิต
หนูไปครัวแล้วกันล่ะ
ไอ้เนาะ บ่าวสุกเพิ่นเห็นเนาะ มาลุ้นกันเนาะพี่น้อง เพิ่นสิได้อยู่บ่ หือ ได้อยู่บ่
ได้พี่น้อง ป้องปายมันสิ
โอ้ โตใหญ่เนาะพี่น้อง
ใหญ่นะพี่น้อง ป้องปาย
กบน้อย ส่ำกบน้อย โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดู
บ่สุกมาเนาะ
บ่าวสุกหมานแฮงนี่พี่น้อง หมานทั้งหนู หมานทั้งเขียดเนาะ เขียดเพียงมันก็ได้เนาะ ได้เบิดพี่น้อง ใส่ละ ใส่ละ เอาบ่ทันได้ ใส่ละ ใส่ละ บ่ทันได้หมานพี่น้อง กะปอมบ่เนี่ย เป็นได้กะปอมเนาะ แต่กะปอมกาน้อยเนาะ
ปล่อยมันเลยพี่น้อง บ่เอามัน
เพราะว่าเพิ่นสิปล่อยเนาะ มันบ่มีหลายเนาะ มันบ่มีโตหลายโตเนาะ ลูกหนูสิงอีกเลยพี่น้อง เพิ่นสิเอาหมานแท้
หมานแท้
บ่าวสุกคือหมานแท้ จ้ะ
เด้ๆ เด้ๆ พี่น้อง เขาฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย
เด้ๆ พี่น้อง
เขาอู้ เดี๋ยวๆ ไป หลายเติบ หลายเติบพี่น้อง FC หมดสู่คู่หมดสู่คน
หลายโตบ่ มึงเขียดนำบ่วะ
มึงดู
มันสิจ้างมาเบิ่ง ลูกมันได้จ้ะพี่น้อง
ลูกมันเนาะ ลูกหนูสิงเนาะ
ปล่อยไปนะ
ปล่อยไปเนาะ เออ
เนาะพี่น้อง
เห็นเขียดของเลยทาย ยกค่ะ
โอ้ บ่าวพรมคือได้หลายแท้วะ
บ่าวพรมได้ละ เออ
เดี๋ยว
รังนก รังนก มาเบิ่งพี่น้อง FC หมดสู่คู่ทุกคน
จ้ะ ฮัง
รังนก
โอ้ ฮังนกพี่น้อง
รังนกนะครับทุกคน
บ่ทันได้ไข่เนาะ มันบ่ทันได้ไข่
นกกำลังออกหากินนะครับทุกคน
เออ ทันได้ไข่เนาะ อันนั้น เป็นหมองเลยเนาะ บางทีมันก็เนี่ย บ่แล้วเนาะ มันหนีจากฮังแล้วเนาะ
เดี๋ยว มันไปออกหากิน เดี๋ยวท่านเดี๋ยว
มีสายหองเลยเนาะพี่เนาะ ปลามันคือสิมีเนาะ ถ้าหาแทงนี่โย ถ้ายามเดือน 7 เดือน 8 เนาะ มีข้าวเนาะ มาหาแทงแถวนี้เลยพี่เนาะ น้ำไหล มันเป็นคำเนาะแถวนี้เนาะ
เฮ้ย พี่น้อง
อู้ โอ้ เขียดเนาะ เขียดโม่ตัวมันใหญ่เนาะผมนี่ หมู่บ้านมาเห็นพี่น้อง เป็นคำเลย น้ำไหลเนาะ กบบ่ กบบ่ ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ສຸກ ບໍ່ສຸກ ພີ່ນ້ອງ
ເຫັນຫຍັງ?
ເຫັນຫຍັງ?
ຂຽດຕົວໃຫຍ່ຢູ່ຫວາ?
ບໍ່ ໂອ້ ໃຫຍ່ປານໃດ.
ຂຽດໝູຫວາ?
ຂຽດ
ຂຽດໝູເພິ່ນເຫັນອີກແລ້ວ ເປັນພຽງໝານເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ.
ເຫັນເລື້ອຍໆເນາະເພິ່ນເນາະ ບໍ່ພວງບໍ່ປານ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະເດີນທາງໄປຫາກິນນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫິວນ້ຳແລ້ວບໍ່ພວກນະ. ຂຽດ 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 ຂຽດໝູ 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 ໂຕໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ລຸ້ນກັນເນາະ ມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາພວງຄຸບເນາະ. ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ດິນແດວໆເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ເນາະ ໄຂ່ໄປຢາ. ເຮົາກໍຊິໄປຫາຍ່າງກິນນ້ຳກັນຕໍ່ ຫາລຸຍນ້ຳເນາະ. ບໍ່ພວກຫິວນ້ຳແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນມາແຕ່ເຮືອນເນາະ. ໄປຫາກິນນ້ຳທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳທີ່ຂຸດອອກມາຈາກ ມັນພົດຂຶ້ນມາຈາກໜ້າດິນເນາະ. ມັນບ່ອນຄຳນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳໃສໆ ແຊບ ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ກິນເຫິງແລ້ວເນາະ ກິນແຕ່ນ້ຳອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳທຳມະຊາດນັ້ນ ຂຸດເອົາໃນແບບນ້ຳສ້າງເນາະ. ມັນເປັນນ້ຳສ້າງພີ່ນ້ອງ. ຫາຊີມກັນເນາະ. ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຄີຍກິນຢູ່ຕອນນັ້ນເນາະ ກິນເລື້ອຍໆເນາະ. ມາຫາຍິງຕັກກະແຕນແຖວນີ້ ເມື່ອຍກໍມາກິນເນາະ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຮອດແລ້ວເນາະ. ນີ້ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າຊິຊັກເຄື່ອງນີ້ເນາະ. ນ້ຳໃສໆເນາະ. ນີ້ເນາະ ໜອງເຮົາກິນເນາະ. ນີ້ ນ້ຳທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ຄວາມໃສເນາະ. ໃສໆເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວພວງກຳລັງຊິກິນນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳທຳມະຊາດເນາະ ຄວັດອອກມາຈາກດິນ ວ່ານ້ຳນີ້ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງນະ ນ້ຳໃສ
ໃສໆເລີຍນະ.
ຖ້າ
ນ້ຳ
ປາລະໄນ
ອະນາໄມເນາະ <laughs> ປາລະໄນ
ປາລະໄນ
ປາລະໄນກໍມີ
ຈືດບໍ່ພວກ ຈືດເນາະ ຈືດໄດ້ເນາະ. ແນ່ ຂະໜາດນີ້ນະ ຍັງອັນນີ້ລະພີ່ນ້ອງ
ໃສນະພີ່ນ້ອງ.
ຢາກພີ່ນ້ອງມາເຫັນນະເນາະ.
ອ້າວ ທີ່ບໍ່ສຸກກິນນະ
ທີ່ບໍ່ສຸກເນາະ ບໍ່ສຸກກິນເປັນຢູ່ບໍ່ ບໍ່ສຸກ
ເປັນຢູ່ເນາະ.
ແຊບພີ່ນ້ອງ
ແຊບຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ FC.
ບ່າວປານມາເຫັນຈິລໍພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ ຈິລໍຈິໜາຍເນາະ ໂຕແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາໄປເບິດເນາະ ມັນຍັງກິນໄດ້ ເອົາໄປເບິດໃສ່ລະ. ຈ້ະ ງູປ່ານະ.
ເຮີ້ຍ ຢ່າຍ່ຽງ ຢ່າຍ່ຽງ ຢ່າຍ່ຽງໃສ່ຫຼາຍໄປ.
ໄປວິນ
ຄືມັນເຫັນງູປ່າພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈ້ະ
ນີ້ມຸດແລ້ວ ມຸດແລ້ວ.
ຈ້ະ
ເບິ່ງ
ນີ້ຫົວມັນນະ.
ນີ້ ນີ້ຫົວພີ່ນ້ອງ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນບໍ່ໃຊ່
ຄົນນີ້ແຫຼະ.
ໄງ ເອີ ໄງເດີ.
ເດ້ຫົວມັນນະ. ລອງສັດມາທາງນີ້ ນີ້ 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 ພຸ້ນ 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 ພຸ້ນ.
ຕາມມາ.
ງູປ່າເນາະ ເຮັດບາບມັນພີ່ນ້ອງ.
ງູປ່າພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ສຸກຊິງົມເນາະ.
ບໍ່ສຸກເພິ່ນຊິສູ້ຊິ
ນີ້ນຳພີ່ນ້ອງ FC ໂຕນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໄປແລ້ວ
ໄປແລ້ວ
ໄປ ໄປ
ປາຂີ້ລັກ.
ປາບໍ່ແມ່ນຕາບອດເດີ ປາ
ມາແຂ່ງ ມາແຂ່ງເລີຍເນາະ.
ຫາງຸ້ມປາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປເບິດແລ້ວຕອນນີ້.
ໂອ້ໂຫ ໂຕສາມໂຕ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ລັງປາເຂັງນ້ອງ ລັງປາເຂັງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ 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 ໂອ້ຍ ໜຶ່ງ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ໂອ້ ເລີຍ
ເຫັນອີກແລ້ວ ປີ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ
ໂອ້ ດູລົງພຸ້ນລະ. ໂອ້ ງູປ່າໄດ້ເຮັດ
<laughs>
ໂອ້ ແນ່ ລັງປາເຂັງ ໂອ້ ຫຼາຍນະ.
ວ່າເລີຍນະ
ໂອ້ ສີ່ຫ້າໂຕເນາະ. ເອີ ຫວັງເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຽດໝູເນາະ ຂຽດໝູນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນອີກແລ້ວ ຂຽດໝູພຸ້ນເນາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂຽດໝູໂຕສົດໃໝ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ອອກມາຈາກຂີ້ດິນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເລີຍເດີ
ເອົາເດີ ເອີ
ນີ້ແນ່ ພີ່ນ້ອງ ຂຽດໝູ
ຫັກ ຫັກ ຫັກພີ່ນ້ອງ.
ທາງບໍ່ສຸກກໍ
ເຮີ້ຍ ຈະວ່າ ນີ້ມາຊ່ວຍກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນເອົາ ເຫັນເອົາ ໄດ້ເອົາ ໄດ້ເອົາພີ່ນ້ອງ. ມາຖືກ
ໄດ້ເອົາ ໄດ້ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ໄປມາຊິທຸກຄົນ.
ນີ້ເນາະ ໂຕກໍບໍ່ໃຫຍ່
ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ ພໍດີເນາະ. ເອີ ຊິກັນນະ
ບໍ່ວິນ ລອງໃຫ້ບໍ່ວິນຄຸບເອົາດ້ວຍ. ບໍ່ວິນຄຸບເອົາສົດເນາະ.
ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ວິນຄຸບໄດ້ເສີຍ. ຮອດບໍ່ໄດ້ເນາະມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ໜ້າຊິຈັກຊິໄປຫາຫຍັງຢູ່ຄຳມິກເນາະ. ແຕ່ນີ້ມັນບໍ່ມີ ແຕ່ຄຳມິກນີ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຂຽດນ້ອຍ ຂຽດຂາຍາວເນາະ. ມື້ໜ້າພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ກໍ 8 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂຽດໂຕໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ. ເຫັນລະ ເຫັນລະ. ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນເນາະ.
ได้เสยพี่น้อง เอ้า ไปแล้ว โอ้โห บ่ได้ซ้ำพี่น้องบาดนี้ ไปก่อน หลุดมือเนาะพี่น้อง ว่าสิโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง บัดหลุดมือซ้ำ ไปซ้ำ บ่ได้ เขียดหมูโตบักใหญ่เนาะพวกนี้ เสียดายเด้ โตบักใหญ่เนาะ บ่าวสุก
เนาะ
เดี๋ยวนี้มันหลาย
เนาะ บ่าวพวงเห็นบ่
บ่าวพวงเห็นนี่
โต
บักใหญ่เนาะพี่น้อง
ของคำทิพย์ตัวหนึ่งนี่ นี่ โอ้
โตบักใหญ่เนาะ หมานๆ เอาโลดบ่าวสุก
โอเคเด้อ
เอาบ่าวสุกเนาะ ตอนนี้ก็สิเลาะเมือแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีเนาะบ่าวสุก ถ้าอยู่คำมิกนี่โย ส่ำนี้พอกินแล้วพี่น้อง
มันจะส้มแน่ เดือนหน้าแล้วเนาะ
มันลมมันบ่ฮ้อนเนาะ มันอยากหนาวๆ แน่
เนาะ เขียดหมูตัวหนึ่งเนาะ ย่างมาก็เจอเนาะพี่น้อง
เขียดหมูบ่าวสุกได้อีกละ
เห็นอีกแล้ว
เพิ่นตุกแล้วบ่าวสุก บ่าวสุกหมานเนาะ บ่าวสุกนี่ ได้จักโตบ่บาน
เอามาตอกใส่
<laughs> บ่ ได้จิหล่อเพียงเอาเบิดเนาะพี่น้อง เขียด พี่น้องเบิ่งเด้อ
สี่ห้าโตเนาะพี่น้อง
เขียดหมูใหญ่ตัวหนึ่งกับจิหล่อก็ตัวหนึ่งพี่น้อง ให้บ่าวสุกซะเนาะ มันบ่พอกินเนาะ บ่าวสุกเฮาก็อยู่พออยากพอแจ่วนะพี่น้อง ใช่
น่าอยากน่าสุกอะ อิ่มหามื้อได้
เพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะ พอแจ่วของเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นซะบ่าวสุก จกเอา เอาไปก็บ่พอเนาะพี่น้อง บ่พอแจ่ว บ่พอปิ้งนำหมู่เนาะ บ่าวพรมได้อยู่ บ่าวพรมนะ โอ้ บ่าวพรมหลายเติบเด้นี่
บ่หลายเติบเลยเนาะ
บ่าวพรมก็ได้หลายเติบเนาะ
ที่ 8 โมง
ได้เขียดเนาะ
โอ้ บ่าวพรมหลาย
บ่าวพรมก็หมานได้นี่ บ่อันนี้เด้อซะ บ่าววินเด้อ ได้
บ่าววินได้นะ
อยู่ของมันมันกระโดดเลย บ่าววิน โอ้
โอ้ บ่าววิน
ได้แมงดาเฉยหมอ โอ้
โอ้
ได้แมงดาเฉย
ให้ป้าปานซะ
แมงดาเฉยพี่น้อง ได้มาเฉยเนี่ย
เออ
ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
เอาเลยนะ
เดี๋ยวเอาในบกเนาะ ไล่เอาในบกเหรอ ໃຫ້ເອົາໄປສຸກຊະເນາະ. ໃຫ້ກັນຍັງ <laughs> ພໍແກງກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ໂອ້ ປີ້ງກິນຫາມື້.
ດີ.
ຄລິບນີ້ກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄລິບຕໍ່ໄປ.
ບາຍ.
ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ເຮັດຄລິບຫຍັງກໍບອກມາເດີພີ່ນ້ອງ.